สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โห ป้าเปียกลงไปคลิปก่อนก็ได้เห็นถึงการเตรียมตัวในการที่จะเดินทางไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ของครอบครัวศรีวิไลนะคะ และป้าเปียกก็ได้ตามไปดูว่าไปถึงแล้วโหไปถึงแล้วไปเห็น น้องธิดาลาว เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในชุดใหม่ที่สวยงามนะคะ อยู่ในชุดใหม่ชุดพร้อมที่จะร้องที่จะรำใช่ไหมคะโอ้เป็นเป็นชุดสีแดงเลือดนกไหมหรือว่าจะ เรียกว่าแดงเลือด หมูดีไหม แต่ว่าสีเป็นสีแดง เข้มนะคะ สวยงามมากเลย เหมือนเทพธิดาเลยนะคะ เหมือนเทพธิดาน้อยเลยจริงๆนะคะสำหรับน้องธิดาลาวเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าเป็นความชื่นชม น้องอยู่ใน ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าทำ เก็บปลาใช่ไหมในหนองน้ำหรือไม่ก็ทำครัวทำอาหารหรือไม่ก็อยู่ในชีวิตประจำวันน้องก็จะเป็นเด็กหญิงน่ารักคนหนึ่งนะคะ เด็กหญิงธิดาลาว อายุสิบสองขวบแล้วนะคะตอนนี้แต่พอน้องเปลี่ยน สถานการณ์จะจะอยู่ใน หน้าที่การงานต้องเรียกว่าหน้าที่การงานสิเพราะว่าพ่อภูแม่พึ่งพาน้องไปไหว้ ศาลแม่ฮันนี่นะคะแม่ฮันนี่สีสีอีสานนะคะ น้องก็ต้องแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยแล้วก็พร้อมในการที่จะรำในการที่จะร้องในการที่จะทำงาน แต่ตอนนี้ที่ป้าเปียกเท่าที่ไปดูก็ตามไปดูเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้รำนะคะยังไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละยังไม่ได้เข้าสู่พิธีการเอาเป็นว่าป้าเปียกเรียกไม่ไม่ถูกก็เป็นนั้นว่ายังไม่ได้เข้าสู่ ช่วงพิธีการแต่อยู่ในช่วงที่รอนะคะรอเวลารอพี่น้องรอ ความเหมาะสมอยู่นะคะ ทีนี้น้องก็อยากจะไหว้แม่ฮันนี่นะคะก็ขึ้นได้ขึ้นไปไหว้แม่ฮันนี่นะ พ่อภูก็พาน้องขึ้นไปไหว้ไหว้กราบไหว้ก่อนนะคะแล้วก็มีการพูดคุยมีการถามไถ่อะไรที่ไม่เข้าใจน้องก็จะถามคุณพ่อนะคะ ถามพ่อภูอันแบบนู้นแบบนี้อะไรยังไงได้ไหมแบบนี้นะ โอ้โหก็ก็เรียกได้ว่าเป็นความชื่นชมอะเนาะ ก็คือยายเปียกก็ชื่นชมน้องอยู่แล้วพอไปถึงตรงนั้นเห็นส สถานการณ์ตรงนั้น มี เอฟ ซี เหมือนมีคนรู้จักมี เอฟ ซี เข้ามาทักทาย บอกว่าเคยเคยเห็นแต่ในโทรศัพท์ <laughs> เคยเห็นแต่ในคลิปว่างั้นเถอะนะคะก็ดีใจมากเลยน้องก็ทักทาย เอฟ ซี ด้วยความอ่อนด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ดูไหว้น่ารักมากเลยเรียบร้อยน่ารัก น้องน้องธิดาลาวจึงสามารถที่จะปรับตัวเรียกได้ว่าปรับตัวได้ทุกสถานการณ์นะคะ สถานการณ์ที่มีคนมาชื่นชมน้องน้องดีใจแต่น้องก็แสดงออกด้วยความอ่อนน้อมนะคะ แล้ว สถานการณ์ที่ มีอาจจะเคยเห็นกันแล้วเพราะว่าเคยไปตรงนั้นมีคุณยายคนหนึ่งมาก็เหมือนกับว่า มาหาน้องเห็นน้องก็ดีใจก็ถ่ายรูปกันนะคะ ไปตรงนั้นยายเปียกจึงบอกว่าธิดาลาวเป็นเหมือนเทพธิดาน้อยจริงๆนะคะเทพธิดาที่อยู่ในชุดสวยงามอยู่ในชุดของเหมือนเทพธิดาจริงๆไม่เหมือนในเด็กน้อยเดินดิน <laughs> วิ่งเล่นนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชมเป็นที่ชื่นชอบของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องผองเพื่อนนะคะที่น้อง สวยงามต้องบอกว่าน้องธิดาลาวแต่งชุดไหนก็สวยงามน่ารักและที่สำคัญนะป้าเปียกว่าชุดที่น้องใส่แต่ละชุดเนี่ยนะคะ คือน้องจะมีบุคลิกภาพ ไปตามชุดไปตามเครื่องแต่งกายที่ใส่จริงๆนะ เวลาที่น้องใส่ชุด ร้องเพลงใส่ชุดที่เป็น ชุดสั้นนะคะร้องเพลงเร็วใช่ไหมคะเหมือนกับน้ำตาหล่นบนขอบเตียงอะไรแบบนี้น้องก็จะมี ลีลามีจังหวะที่ สนุกสนานใช่ไหมฟ้อนรำแต่พออยู่ในชุดที่สวยเป็นชุดไทยน้องก็อยู่ในความสุภาพเรียบร้อยต้องต้องบอกได้ว่าเหมือนเทพธิดาจริงๆอ่ะสำหรับยายเปียกนะคะสำหรับยายเปียกก็ชื่นชมน้อง จริงๆน้องน่ารักแล้วก็ได้มองเห็นถึงว่า น้องเนี่ยปรับตัวเข้าได้กับทุกสถานการณ์เบิ่งผมปะเปียกมียายเปียกมีผมมีหางนะ <laughs> ยายเปียกผมเหลือน้อยก็เลยต้องหาตัวช่วยนะ นี่ พูดถึงน้องธิดาแล้วลาวแล้วป้าเปียกก็ก็ก็นึกถึงตัวเองก็รู้สึก ขำตัวเองนะคะที่ว่าโอ้โห ผมมันมีน้อยแต่ป้าเปียกไม่ได้ ไม่ได้ ปรับตามสถานการณ์นะแต่ว่าปรับตามที่ว่าสถานะสถานภาพของผม <laughs> โอเคนะคะได้มาพูดถึงน้องธิดาลาวแล้วก็มีความสุขนะคะมีรอยยิ้ม ก็เรา ในชีวิตประจำวันนะ มันมีเรื่องที่จะต้องเครียดมากมายก่ายกองเหลือเกินนะคะมีปัญหามีความทุกข์รุมเร้ามารุมมาตุ้มสุมหัว ของคนเราในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะแต่ถ้าอยากมีความสุขต้องมาดูน้องธิดาลาวนะคะเพราะว่าน้องอทำให้เรามีรอยยิ้มได้ตลอดไม่ว่าน้องจะอยู่ที่ท้องไร่ท้องนาอยู่ในครัวทำอาหารอยู่ใน ที่ไหนก็แล้วแต่หรืออยู่บนเวทีแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นการเป็นงานเป็นทางการ น่าดูหมดเลยนะ ยายเปียกบอกว่าน้องธิดาลาวน่าดูทุกอิริยาบถทุกสถานการณ์ทุกสถานภาพ แต่แต่ถามว่าน้องมีข้อมีจุดบกพร่องอะไรบ้างไหมเกิดมาเลิศเลอ perfect หมดเลยเหรอ ไม่ไม่ใช่นะคะ น้องก็เป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดานี่แหละ เพียงแต่ว่า ข้อผิดพลาดของมนุษย์ทุกคนมีนะคะ อาจจะมีอะไรที่น้องจะต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วพ่อภูแม่พึ่งก็เป็นครู ที่สอนน้องได้เป็นอย่างดีในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ ในการดำรงชีวิตในการเดินตามทางสายงานอาชีพนี้ ในการที่จะ มีอนาคตที่ก้าวหน้าแล้ว ถ้าสมมติว่าน้องโด่งดังเปรี้ยงปร้างเป็นศิลปินที่ติดอันดับนี้จะทำอย่างไรพ่อภูแม่พึ่งก็ต้องสอนนะคะคงต้องสอนน้อง น้องก็ค่อยๆเรียนไปนะคะ แต่ที่แน่ๆเท่าที่น้องแสดงออกอยู่ทุกวันนี้เป็นธรรมชาติเป็นเด็กหญิงธิดาลาว เป็นเทพธิดาในใจของ เอฟ ซี นะคะ เป็นเทพธิดาน้อยในใจของ เอฟ ซี เนี่ย ก็ทำให้เรามีรอยยิ้ม มีความสุขได้ โดยไม่ต้องไปซีเรียสกับปัญหา เหตุบ้านการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เขากำลังวิ่งแข่งแข่งขันแข่งอะไรกันอยู่ตอนนี้ เราก็ไม่ได้ไปวิ่งแข่งกับใคร อย่างป้าลุงกระท่อมชมจันนี้ ลุงอ่อนจันป้าเปียกก็พากันอยู่แบบเมาะเมาะแม่แม่ตามประสาตายายนะคะ ก็ไม่ต้องไปวิ่งแข่งกับใครอีกแล้วนะคะ แค่วิ่งแข่งกับตัวเอง ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สามารถต่อลมหายใจอยู่กับลูกกับหลานไปให้มีความสุขได้วันต่อวัน อันนี้ก็ดีแล้วสำหรับชีวิตของสองผู้เฒ่า แล้วก็ที่สำคัญในแต่ละวันก็เฝ้าดูคลิปของน้องธิดาลาวนะคะ ดูความเคลื่อนไหวดู น้องทำอะไรที่ไหนอะไรยังไง พอให้เราได้มีรอยยิ้มได้ ถึงแม้ว่าป้าเปียกจะไม่ได้มานั่งพูดถึงน้องทุกวัน ถ้าคุณลุงอยู่ คุณลุงก็จะต้องเป็นคนทำคลิปบ้างอะไรบ้างขึ้นไลฟ์แต่คุณลุงไม่อยู่นะ ตอนนี้คุณลุงก็ไปอบรมนะคะ ยังไงสำหรับคลิปนี้ยายเปียกก็มาเพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังคือชื่นชมน้องธิดาลาวนะคะ เป็นเทพธิดาน้อยในใจยายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวได้ยินอาจารย์ภูบอกว่าจะไลฟ์สด ตอนที่มีพิธีการอะไร เราก็คอยติดตามดูแล้วยายเปียกก็อาจจะขึ้นไลฟ์ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณคนที่จะเข้ามาดูมาชมเห็นคลิปนี้ทุกคนก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ